ทุกเส้นทางและเรื่องราวระหว่างการเสด็จพระราชดำเนิน วันนี้กลับมาเป็นแหล่งทรัพย์สินแห่งแผ่นดิน คือความมหัศจรรย์มากมายเหนือกว่าที่แผ่นดินใดในโลกจะเคยมี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญร่วมประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพในงาน มหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมี ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นำเสนอความมหัศจรรย์โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ แล้วน้องเขาก็แบบติด หนึบเลยไม่ยอมกลับบ้านนะฮะฮะแต่ตอนนี้บอมไล่ไปแล้ว ดีค่ะดีค่ะ Just walked in the fire, hear that sound, look upon your best. I should have shared the storm up. Should have met you little key. And go just one second, you be back to follow me, boy. ถ่ายติดไหมอ่ะ I'm Survive. Oh, as long as I don't have love, oh, still alive.
มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง ที่จังหวัด สุพรรณ จระเข้สามพัน มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีไทยไอ้ที่ตรงกลางน้องที่ว่างเหลือเตียนขอไปทำสังเวียนชนไก่ มาทักนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 
รับมากที่สุด กว่า เจ็ด ปีที่โลดแล่นในวงการศิลปะวัฒนธรรม
กับพวกเขาศิลปินเหล่านี้ครับที่รักและก็หวงแหนในความเป็นตัวตนของตัวเองครับเสียงอยู่ไหนกันครับคนไทยขอเสียงหน่อยครับ พี่ต้าพี่พงษ์พี่เคพี่ดี้พี่หลอดพี่เตี้ยพี่โยนและทุกคน ไหวาอีสานแลนด์
อดทนเวลาที่ฟ้าจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
ยังมีฝันเป็นของตัวเองครับ เรามาตามล่าแล้วก็มาดูความฝันของเด็กสาวคนนี้ เด็กสาวคนนี้ครับมาจากจังหวัดสกลนครฝันอยากจะเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กครับ
บ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝัน ลอยลอยตอนหลับตอนนอนนอน อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ ขึ้นฮอดเด็กกับเสียงร้องของสาวเล ขอฝากเสียงเพลงกล่อมเด็ก
ใช้ตัวนี้แทน แซกโซโฟนนะฮะดูยังไงเหมือนดูดกัญชานะฮะ เพลงที่ผมมอบให้นะครับอยากจะขอให้นะครับ
วันนี้ลาล่าพร้อมที่จะมอบความสุขให้แล้วค่ะ
ให้พี่ก่อนได้ไหมค่อยๆไปก็แพ้ใจครับ ตั้งใจนะ ครั้งแรก
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คำว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจก็อย่าทำให้ฉันหลง ตอบมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ก่อนนี้ยัง คือฝันคือละเมอและไม่จริง
เธอที่แท้เธอคือสวย อย่างนี้เป็นไงเป็นกันฉันรักเธอ
ครับสำหรับโครงการมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมีที่จัดขึ้นจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในครั้งนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สามข้อนะครับโดยวัตถุประสงค์แรกก็คือเนื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็นปีมหามงคล นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้านะครับมีเจริญพระชนมายุที่ แปดสิบ พรรษานะครับและสุดท้ายพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษานะครับซึ่งถือว่าเป็นปีมหามงคลอย่างยิ่งสำหรับชาวไทยประสบนิกรทั้งมวลนะครับซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมในการเทิดพระเกียรติพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านทั้งสามพระองค์นะครับส่วนในวัตถุประสงค์ที่สองนะครับเนื่องจากว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลประกาศให้ปีนี้เป็นปีมหัศจรรย์เมืองไทยนะครับซึ่งมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมีเป็นหนึ่งในเจ็ดของมหัศจรรย์เมืองไทยในปีนี้นะครับส่วนวัตถุประสงค์สุดท้ายสำหรับงานนี้นะครับก็คือเพื่อที่จะเชิญชวนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมงานแล้วก็รับทราบข่าวนี้นะครับได้ร่วมเดินทางไปร่วมท่องเที่ยวในพื้นที่โครงการในพระองค์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในของโครงการหลวงพื้นที่ในเรื่องของการเกี่ยวกับ ศิลปาชีพต่างๆนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ทั้งสามข้อที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดงานมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมีขึ้นนะครับสุดท้ายก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับไปร่วมเดินทางเพื่อเริ่มเทิดพระเกียรติไปดูทรัพย์แห่งแผ่นดินที่พระองค์ทั้งสามพระองค์ได้ส่งมอบให้กับแผ่นดินนะครับยังไงก็กราบเรียนเชิญเดินทางท่องเที่ยวในโครงการในพระองค์ครับขอบคุณครับ